สวัสดีครับนี่ผม Jameindy นะครับอยู่ในเกมที่ชื่อว่า Elderand นั่นเองนะครับสำหรับเกมตัวนี้ได้แรงบันดาลใจมาจาก Castlevania หรือว่า Castlevania ผมออกเสียงผิดยังไงขออภัยด้วยแล้วกันเนาะเกมนี้เป็นเกมที่อยู่ในเวอร์ชัน PC มาก่อนแล้วก็นะตอนนี้ลงในเวอร์ชันมือถือนั่นเองคุณผู้ชมครับมาพร้อมกราฟิกแบบพิกเซลหรือลองมาชมบรรยากาศในเกมกันครับโอเคครับผมอันนี้เป็นบรรยากาศในตัวเกมนั่นเองคุณผู้ชมครับกราฟิกจะเป็นพิกเซลแบบนี้นะเห็นกราฟิกแบบนี้แล้วนึกถึงพวกเกม Dead Cells เหมือนกันนะเดี๋ยวลองมาเล่นกันดูว่ามันจะเป็นยังไงนะครับเขาแนะนำให้จัมป์ ช่วงแรกน่าจะต้องหาของก่อนนะครับเราได้อาวุธมาแล้ว โอเคสำหรับเพื่อนๆพี่ๆท่านใดสนใจเกมมือถือแนะนำร้านนี้เลยยาดาเกมเซ็นเตอร์ถูกและดีเปิดให้บริการ 24 ชั่วโมงเลยมีเกมมากมายไม่ว่าจะเป็น Arknights Call of Duty Mobile Tower of Fantasy Honkai Impact หรือแม้กระทั่งเกมใหม่ Metal Slug Awakening และเกมอื่นๆอีกมากมายที่นี่เลยยาดาเกมเซ็นเตอร์ แต่ไม่รู้ว่าไอ้เกมเนี้ยเขาเรียกอะไร เวลาที่เราแบบแพ้ไปหรือแบบเนี้ยเราต้องเริ่มเล่นใหม่หรือเปล่าอันนี้ไม่แน่ใจนะครับ อ่ะทีเดียวเลยเหรอ โอเคให้อารมณ์เหมือน Castlevania สมัยก่อนนะครับเกมเนี้ยเห็นเขาบอกว่าได้แรงบันดาลใจมาแบบนั้นนะ save เกม โอเค อ๋อมีให้ save เกมไม่น่าจะเป็นแนว roguelite นะครับ ถ้ามีให้ save เกมแบบนี้นะ ไปครับ เอาลืมดู ผมเนาะเก็บเหรียญ เฮ้ยมันยังไม่มีอะไรเลยนะ ลองกระโดดมาครับ ลองกระโดดดูครับ โอเคก็ผ่านแล้วนี่ มันเหมือนต้องใช้ตัวนี้ด้วยที่มันแดนแบบนี้ได้ครับ โดดลงมายังไม่ค่อยเจอมอนเจออะไรนะครับ มันวันคิวหมดเลยเว้ย โอเค นี่เรียบร้อย ความยากยังไม่มีนะครับในช่วงแรก นี่ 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 แล้วกลับมาทางนี้เราไปทางนู้นไม่ได้นะครับมันต้องไปหาของบางอย่างนะผมว่า โอเคโอเค โดดมาก่อน อันนี้น่าเป็นที่ save ใช่ไหมโอเคที่ save คือมัน save ได้มันก็เล่นได้เรื่อยๆนะครับไอแนวเนี้ย โอเค เอาเฮ้ย ชอบติด เดินไปก่อน กระโดดปุ๊บ คงไม่เจอบอสเจออะไรนะ มันจะเกินไปนะเจอตั้งแต่แรกนั่นไง โอ้ easy นะผู้ชม <laughs> easy ไปไหนวะเนี่ย ได้ potion คือแล้วมันสำรวจไปได้เรื่อยๆเลยนะ โอเค เราก็มั่วๆไปก่อน อ๋อจริงๆต้องมี item นะครับ มันไปไม่ได้หรอก ขึ้นข้างบนนะครับมันยังมีที่ให้เราไปต่อเรื่อยๆนะเอาแล้วบอสมันเกิดอีกอะ level up <laughs> เฮ้ยจริงๆมันฟาร์มเวลชั้นดีเลยนะตรงเนี้ย เอาแล้วทำไมนี่มันอยู่ตรงนี้ล่ะ เดี๋ยวเราต้องกลับไปใหม่ แล้วก็ออกมา มันก็ยังเหมือนเดิม โอเคจริงๆเขาเหมือนให้เรา dash มาแบบนี้นั่นเองผู้ชมครับ ไอเราก็ไปอีกทางหนึ่งเฮ้ยมันตัวอะไรวะ ผมว่าผมเลือกโหมดไอ้นี่มาแน่เลยผู้ชม easy นะ เพราะดูจากที่จัดการพวกบอสพวกอะไรพวกเนี้ย มันดูง่ายไปอะ ถ้าไม่น่าจะเป็น normal หรือเปล่าหรือว่ามันให้แค่ช่วงแรก มันไม่มีอาวุธอื่นให้เราด้วยเนาะเล่นมาประมาณเกือบ5 นาทีแล้วล่ะ โอเค เขาให้เรากดดัน โอเค โดดไปโดดไปโดดไป ฟาร์มไปครับนี่ครับกล่องสมบัติเฮ้ยได้ขวานมาแล้วว่ะเปลี่ยนไงวะเนี่ย เอ้า อ๋อนี่ไง นี่เหรอ เอาหมดละ เอา อ๋อมันเป็นแค่ของปลาเหรอท่านผู้ชมครับมันไม่ใช่อาวุธหลัก แล้วผมปาไปหมดละ <laughs> อะไรวะเนี่ย คือแบบได้มาปุ๊บยังไม่ทันได้แบบเอาไปลองกับพวก monster เลยเราก็เล่นไปซะหมดละ นี่ level up save ได้นะถ้าจะ save อะ อ่ะได้โล่มา นี่โอ้ยโดน เอา ขึ้นแบบไม่สนใจใครครับ HP ลดหมด แล้วไอ้ตัวนี้เริ่มออกมาเยอะแล้วนะ ปล่อยพิษได้ด้วย โอเค ไปแบบรวดเร็วครับ ตีมันไม่ได้ด้วยนะ เดี๋ยวตัวนี้คืออะไรอ่ะ เอาบูชายันเฉยเลย แล้วมันมีอะไรเกิดขึ้นล่ะ ได้แหวนมา โอเค เดี๋ยวกินโพชั่นกัน นี่ เอามีธนูด้วยเหรอผมได้มาตอนไหนวะ อ๋อแต่ลูกมีจำกัดด้วยธนู ได้ขวานมาละได้ขวานมาอีกละไอ้ขวานที่เราปาเล่นน่ะ นี่ ทางมันงงๆนะ เกมนี้ไม่ได้ดังเท่าไหร่นะครับใน PC นะ พอเล่นได้อยู่ปาปิรันย่าเหรอ โอเค นี่เรียบร้อย มีกล่องอีกแล้วว่ะท่านผู้ชม กล่องอันนี้ เงินเพียบเลย ได้ขวานกับโพชั่น เอาเฮ้ย ตัวนี้คืออะไรอ่ะ อ๋อกดนั่งลงไปแล้วมันก็จะพาลงมาข้างล่างเป็นเหมือนลิฟต์ ผมว่าผมเล่นให้ดูประมาณนี้แล้วกันเนาะใครสนใจไปลองดูกันได้นะสำหรับเกมตัวนี้แล้วพบกันใหม่ในคลิปหน้าครับสำหรับวันนี้สวัสดีครับ สวัสดีครับ